啊，对啊，这是纸啊，可以吃啊，可以吃的纸啊。
ภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรครับพ่อ
呃，小炒肉。
小炒肉
小炒肉。但这个是什么呢？黄色的这个。
ว่ามีชีสด้วยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวัสดีท่านนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ร้านอาหารหนึ่งในประเทศจีนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับป๊าป๊า
เอ่อวันนี้เราอยู่ที่เวยฝั่ง
เวยฝั่งเอ่อมณฑลซานตงนะครับผม คือมีหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาทักมาหาผมมาว่าอยากให้ผมอะรีวิวอาหารจีนหน่อย เพราะทุกครั้งที่ถ่ายคลิปเนี่ยผมก็ถ่ายแบบแพนๆแบบเร็ว ๆ เนาะไม่ได้เจาะลึกสักทีหนึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเจาะลึกให้ทุกท่านดูเลยว่าหนึ่งอาหารจีนรสชาติเป็นยังไงนะครับสองอาหารจีนมีอะไรบ้างนะครับผม
ขอบอกว่าตรงนี้ก่อนนะครับว่าเมืองจีนเนี่ยมีหลายมณฑลมากๆนะครับในประเทศจีนเนี่ยแต่ละมณฑลนะครับอาหารก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมทั้งรสชาติเองหน้าตาอาหารและอื่นๆนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยที่โจโชว์ให้ดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารของมณฑลซานตงและมีอาหารของมณฑลเสฉวนผสมกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับหากชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ให้คลิปนี้เนี่ยไปถึง ห้าพัน ไลค์ด้วยนะครับและถ้าหากชอบช่องของโจนะครับก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โจด้วยนะครับโอเคครับผมงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาชิมให้ทุกคนดูนะ อันนี้ผมจะชิมอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน
เหมาเฉวยว่างเหมาเฉวยว่างเนี่ยเป็นอาหารของมณฑลเสฉวนนะครับผมเพราะว่ามีส่วนผสมหลักคือหม่าล่านะฮะแถมในนั้นเนี่ยยังมีวัตถุดิบอื่นๆอีกนะครับเช่นกระเพาะวัวเลือดกุ้งผักต่างๆแล้วก็ไข่นะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะป๊าป๊า
กระเพาะวัวใช่ไหม
กระเพาะวัว มาชิมกันนะครับ
คุณทำให้กินวัวนะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เผ็ดๆช้า
แต่มันกลิ่นแบบหม่าล่าใช่ไหม
ๆเออ
คืออาหารนี้เหมือนเป็นอาหารเสฉวนได้ไหมมีความเกี่ยวข้องกันไหม
ใช่อาเสฉวน
อืม อร่อย อืม
โอเคเปลี่ยน เปลี่ยนปากกิ่ง
เป็นมากินที่ประเทศจีน เนี่ยนะครับ อย่างนี้นะแล้วก็ห่อกันใส่นี่เข้าไปใช่ไหม
อืมใส่สองแผ่นก็ได้ เสร็จแล้วใส่ผักหอม
อืม 对吗？
อืมก็น้ำจิ้ม
还要蘸还要蘸酱，正好
โอเค
这个一起啊。
可以可以。
好
OK。
ชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงอืม อร่อยอร่อยมันจะอร่อยตรงซอสนะเพราะมันซอสหวานนะทุกท่าน
เออ
แต่ตุก็ไม่ต่างกับเมืองไทยมากนะป๊าป๊า
ครับ
อืมแค่ชิมอะไรต่อดีครับพ่อ
อันนี้อ่ะ
酸台炒虾仁
ผาส่วนนี้เมืองไทยน่าจะผมไม่ค่อยเห็นนะ
อ่ะชิมผักก่อนแล้วกัน อืม
他们俩拍全身片。
มันก็คือผักอ่ะ
ก็ผ่าก็ก็เป็นผ่านะ
ก็คือผักอ่ะอืมแต่อันนี้มันจืดเนาะ
เออ ใช่โอเค
อืม
อันนั้นคือกินอะไรอ่ะนี่ก็是什么东西啊？
油条，
อ๋อปลาท่องโกแต่ปลาท่องโกเขากินกันยังไงอ่ะ
这油
这一起这样吗？
开到红黄山那边
这样
你这个看
还有
是这样吗？
呀。
啊，
这个这样吗？
不用也可以吗？
可以，
可以可以
怎么吃都可以。
ก็
เหมือนช็อกโกแลตเลยว่ะ
กินอย่างนั้นก็ได้ครับป่ะ
อืม
ไม่อร่อยใช่ไหม
ซอสแปลก
เออ
挺嫩的。
这这
ซอสมันเหมือนแบบ
这个不不是竹笋，
มันเหมือนเป็นซอสหมักอ่ะ
嗯。
มีความเค็มมาก
เออ
纸啊，真的。啊，
ๆอ่ะ อันนี้อันนี้คือ这是纸
对啊，这是纸啊，可以吃啊，可以吃的纸啊。
อันนี้นะครับ เหมือนกระดาษนะครับทุกคน
那个要卷大葱吃啊。
แต่ไม่ใช่นะ这个是叫什么呢？
山东煎饼。
山东煎饼
ก็หมายถึงว่าโรตีซันตง
อ๋อ
怎么做的？
呃，玉米面或者小米面
เขา
或者那个豆面。
他们他们对婆婆
ถ้าไม่บอกเดี๋ยวทุกคนจะคิดผมกินกระดาษนะอ่ะอืม
ไม่ใช่กินอย่างนี้不是这样吃的
好不好吃？
กินอย่างไร你要怎么吃？你教他一下，你教他一下，要知道怎么吃。
真正的卷到里面去，然后抹上酱，
อืม
啊，卷到里面一起吃，
อืม
卷到里面一起吃，
อืม
就这样的
好吃吗？
啊。
อร่อย มีความหวานนิดหน่อยๆเหมือนกระดาษนะแต่มันก็กินได้
嗯，对，เวลาไม่มีการตัดเทียนหนังสือก็ใช้ได้ครับ
ครับเราก็มาอยู่ร้านอาหารกันอีกวันหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ช่วงกลางวันนะเราเนี่ยมีอาหารหลายอย่างนะครับผมแล้วก็รอบนี้เนี่ยมีอาหารที่ผมชอบด้วยนะเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ทุกคนดูเนาะว่ามีอะไรบ้างรสชาติเป็นยังไงนะครับอันนี้คืออะไรครับป๊า
มันโถ
มันโถ
มันทงมงทงนี้อร่อยมากเมืองจีนนะถ้าว่าภาคเหนือของเมืองจีนมันโถจะอร่อย
ครับ รู้ไหมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมจะลองชิมอาหารเอ่ออันนึงนะที่ผมชอบที่สุดนะก็คืออันนี้นะครับผมภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรครับพ่อ
คล้ายๆ เอ่อ小炒肉
เฉียวเฉาโร่
小炒肉
อันนี้เนี่ยคือเมนูที่ผมชอบที่สุดกินยังไงก็ไม่เบื่อกินได้ทุกวันนะครับเนี่ยทุกคนเห็นนั้นจะเป็นหมูสามชั้นนะ
ยังไม่ได้กินนะอร่อยจริง
รู้แล้วว่าอร่อยถึงไม่ได้กินก็ตามนะครับ
ลองดู ลองดูลองดู
อ่ะชิมก่อนแล้วกัน
อ่า
อย่างนี้เลยนะ
อ่าอ่า
อืม
เป็นยังไง
ไม่ผิดหวังอร่อยมาก
อ่า
ผมชอบมากเนี่ยเขาถามว่าทำยังไงนะเอาหมูสามชั้นมาต้มก่อนต้มประมาณยี่สิบครึ่งชั่วโมงเนี่ยโดยประมาณ
ต้องก่อน ยี่สิบนาทีนะเหมือน
ต้มต้มเสร็จเอาขึ้นมาหั่นบางๆนะครับผมแล้วก็เอามาผัดกับผักแล้วก็เอ่อผัดกับพริกจีนนะครับผม นี่มันโถนะมันโถนี่ อืม
อย่างนี้
อืม
苏苏黑这个酸辣汤，苏标片，你知道吗？苏标片，
ไม่เคยกินเลย ซุปเปรี้ยวเผ็ด
อ่า
มันมันเหมือนมันมันเหมือนลูกเงือกนะเหมือนปลา
อ่า
ปลาปลากระเพาะกระเพาะปลา
อ่า อ่าลองดู
哎呀好烫อ่ะ เผ็ดมากแล้วก็เปรี้ยวด้วยนะครับ ก็อร่อยอยู่นะก็ เหมือนคล้ายๆกระเพาะปลานะป๊าป๊า ใช่รู้จักใช่ไหมกระเพาะปลา
嗯，รู้จัก
อืมเหรอไม่ชิมหน่อย
炸刀鱼，带鱼，带。
带鱼，带鱼ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ไม่รู้ว่าคืออะไรนะเขาเรียกว่าปลาเค็มปลา
ปลาเข็งขายาวมาเมกว่า
ปลาเค็มมันเหมือนปลาเค็มนะครับ
ปลายาวเมกว่า
อืม
มันแข็งขา
哎呀，不行，吃。
อ่า
เหมือนนี่เลยอ่ะเหมือนปลาปลาเล็กๆที่เรากินที่โรงเรียนน่ะเล็กๆเยอะๆปลาทูแต่มันมีอันนึงจิ๋วๆว่าเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วกินทีเดียวรสชาติคล้ายๆกันนะแต่มันมีเนื้อมันเลยนุ่มกว่าอันนั้นคือปลาเกาะ
ปลาคูปลาทู อืม
อืมอะไรประมาณนั้นโอเคแต่ที่นี่ทั้งนั้นเนี่ยผมมันไม่รู้หรอกนะแต่เห็นอะไรที่มันมันมันแดงๆนะผมอยากกินตลอดเพราะผมมาจาก
哥，那桃子一共花多少钱？
เสฉวนนะนั่นคือเมนูนี้นะครับทุกท่าน
行，你给我看看多少钱，一会儿给你哈。
นี่คือเมนูอะไรป๊าป๊า
水煮肉片。
ซื้อซื้อซื้อ
走，我们开吃了。
อะไร
เหมือนปลาป่ะ
ไม่ไม่เป็น
这是鱼啊
这是肉，水煮
哦肉หมู
หมูหมูหมูเสร็จแล้วก็ใส่พริกใส่เผ็ด
肉片。
อะไรพริกเสฉวนอะไรต่าง
อืม หม่าล่านะ
ๆอ่านะ
รสชาติเนี่ยมันเหมือนหมูต้มหม่าล่านะครับทุกคนเหมือนซุปที่เรากินกันที่บ้านแต่ที่นี่จะเข้มข้นกว่าเพราะว่านี่เมืองจีนเนาะ อืมต่อไปอันนี้แล้วกัน เพราะมันมัน
这个这个是什么？
这是大虾炖萝卜，这是椒炖菜。
อ๋อเออไม่ใช่หลวงพ่อหมายถึงหัวไชเท้า
หัวไชเท้า
กุ้ง
อืม
มาตุ๋นด้วยกัน
น้ำซุปนะ
อันนี้เป็นอาหารซานตง
ก็นุ่มดีนะครับ
เออ เออ แต่แต่这个是什么呢？黄色的这个
เพราะว่ามีชีสด้วยนะอุ้ย
炸什么？
อุ้ย
炸什么？
อุ้ย
炸炸鲜奶，
มีกุ้งออกมาเลยทุกท่าน
炸鲜奶是吧？
กินก่อนแหละ
炸鲜奶，
อ๋อนมข้างในเป็นนม
把鲜牛奶给炸了一下。
นมเอามาทั่ว
เอานมมาทอด
外面是什么呢？
อู้
牛奶，牛奶里面是什么？
อร่อยมาก
那外面是什么呢？อ๋อเอ่อข้างนอกเป็นไข่เป็นเอ่อแป้งข้างในเป็นนม
อืม อร่อยมากอันนี้อันนี้เซอร์ไพรส์เลยรู้สึกประทับใจ
เอ่ อ ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเออโอเค
ไม่เคยเจออร่อยอร่อย กินข้าวเยอะๆอร่อยอร่อยของคาวๆมากินในนี้ทีก็ สบายนะอร่อยมาก
โอเค
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนอาหารจีนในวันนี้นะครับก็ทุกคนเนี่ยเคยกินอาหารจีนจานไหนแล้วครับแล้วชอบเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าอาหารนั้นชื่ออะไรนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเออโอเค
ไม่เคยเจออร่อยอร่อย กินข้าวเยอะๆอร่อยอร่อยของคาวๆมากินในนี้ทีก็ สบายนะอร่อยมาก
โอเค
อืม